ทิ้งไว้เดี๋ยวกลิ่นก็ออกหมดแล้วค่ะพี่
เออ ปิดให้ด้วยสิครับ
ก็ว่าทำไมกลิ่นโชยเลย
อะไรเหรอ
เปล่าพี่ก๊อตเปิดอันนี้
อ๋อ ตายเลยลูก
เขาจะเอาอันนี้
อะไรสดเลยเหรอ
ไม่ติดอ่ะทุกคน เสียดายอ่ะ
เขาจะเอาสติกเกอร์ใส่หน้าแมว
เอาดีแกล้งแมวอีก แกล้งเลยลูก
มีใครอยากดูมอมแมมไหมครับ
ยิ้วเสร็จหรือยังต้องเดินนะ
มีใครอยากดูมอมแมมไหม ยู มอมแมม เดี๋ยวพาพี่ๆดูมอมแมมอยู่ มอมแมม เนี่ย คนแคปภาพนี้ไว้หน่อย ทำไมกลัวไหม ไม่เอา กลัวเหรอ สวัสดีตอนเย็นนะครับทุกคนเว้ยบ้านเบี้ยวด้วย เดี๋ยวพามาดูน้องแมวกันก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวช่วงใกล้ๆคูปองเดี๋ยวเราจะ มา มาบิวกันใหม่นะครับบิวกันใหม่ งั้น เดี๋ยวใกล้ๆเราค่อยๆติดตะกร้าไหมทุกคนเพื่อเปิดการมองเห็นก่อน เพราะว่า จะได้เจอพี่ๆน้องๆทุกคนคนชอบบางทีชอบถามว่าไม่ขึ้นฟีดเลยใช่ครับบางทีเราติดตะกร้าแล้วมันไม่ค่อยขึ้นฟีดครับทุกคนเราก็เลยต้องติดตะกร้าเอ้ยเราเลยต้องเอาตะกร้าออกก่อนชั่วคราว
นี่ยังมีอันนี้อันนึงปะ
ฮะนี่
ยังมีอันนี้อันนึงปะ
มี
อยู่นี่
บ้าน เขาตะกร้าออกก่อนเพื่อเปิดการมองเห็นยุเอายุงมายุงยุงเพียบเลย
เอายุงโอ้ยัง
ไม่ใช่ยุงผู้ผิดเอาเอาไม้ตียุง
แป๊บนึงนะ
ยุเอานี้เก็บด้วยดิ
แป๊บนึง
ยูยู
มีมอมแมมเดิน
ยูด้วยอะไรเดี๋ยวเขาจัดการไงฝากเก็บให้หน่อยไม่ต้องใช้แล้วเพราะว่าข้างนอกชิลดีเอาไม้ตียุงมาเลย ขอบคุณครับ
มอมแมมเหมือนพูดแดมยังกรึง ฮะ
ทุกคนดูดิ ดูดิดูท่าน้องดิ อืม อย่ากัดนะ เอาแมม อืม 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 อยากไปยัง บางทีเราก็กลัวนะครับ กลัวมอมแมมจะข่วนผม ดูดิ เจ็บ จังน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 ัง เก่งมากเจ้าแตงแนงแนง ผมว่าเอาอันนี้ออกดีกว่า มาร์กหน้าออกดีกว่า
เดี๋ยวบอกอันใหม่ให้
คนน่าจะเลื่อนผ่าน
ฮะเดี๋ยวบอกให้
อะไรเหรอครับ
เปล่าพี่ยูแอบซื้อกดซื้อแก้วให้เขา เขาบอกว่าไม่ให้เอาเขากดซื้อไปแล้ว
อ้าว
พี่บอกว่าเดี๋ยวกลัวคิดไม่ออกว่าจะซื้ออะไรให้เขาดี เขาบอกว่าไม่ให้เอาซ้ำไม่ให้เอาที่เขามีแล้ว เพราะว่าเขาจะใช้แค่อันเดียวเท่านั้นเขาไม่อยากมีหลายอัน
อืม
ห้ามซื้อ
ก็ต้องซื้อรุ่นใหม่
ไม่เอา
ต้องซื้อรุ่นอื่น
ไม่ได้ต้องใช้อันเดียวให้หมดจนกว่า
ๆฮะ
ต้องใช้อันเดียวอันเดิมจนกว่าจะพังไม่งั้นถ้ามีหลายอันแล้วมันไม่ได้ใช้มันเสียดายของฮะเดี๋ยวปรับเปลี่ยนปรับแสงก่อนนะคะเอาอยู่เอาหน้ามาสิเขาจะปรับแสงหน้าอยู่ สีนี้ได้ไหม
ได้
อันนี้หน้าเหลืองไปหน่อยขอปรับแสงก่อนนะคะ อืมเอ้ย ไม่สวยเลยอ้าอย่าแบบนี้
อืมอย่ากลัวมอมแมมดูหน้ามอมแมมสิ
เอาใส่กล้อง จับตูดเขาด้วยเดี๋ยวเขาเมื่อย
เอาเอาเอาฟิลเตอร์ออกเลย
เหรอ
ไม่ใช่หมายถึงว่าเอาแถบออกมันมองไม่เห็น
ไม่เอาแล้วเหรอ
โอ้
บีต้องบิดตัวลงหน่อย
โอเคโอเค
เนี่ยบีจะได้อยู่กับแมวได้
อืม
อ๋อหัวเลยใช่ไหมแป๊บนึงนะ ชึบชึบแบบนี้ไหม
ได้ ขนเพียบเลย
อืมบีขนว่อนเลยค่ะ
เดี๋ยวพา มอมแมมขนมันเยอะ เดี๋ยวพาพี่ๆมาดูพี่แรดดีกว่า พี่แรด
มาแมมานี่นะ มาแมมานี่มา มานี่มา
ยูดูมาลีดิ
ไม่ได้กินข้าวเหรอกินแล้วนี่
ยู มาลีนั่งชิวหน้าบ้าน มาลี ยูดูมาลี
คนเดียวเหรอ
คนเดียว
ป่ะอยู่อุ้มเอาเอากล้องไปหามาลี เออเออ
เอาพี่แรดก่อน
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะมือถือจะร่วง บีเอาพี่เล่นมา
ดูดิพี่แรดร้อง
อย่าเอาทุกตัวมาข่วนเขา
พี่แรดร้อง
น่ารักจัง โอ้พี่เล่นใจดีจัง
พี่แรดผู้ขี้อายนะครับ ดูดิ
เขาขี้อายมากเขาไม่ค่อยคุยนะคะ
เอา
เขาจะมีเสียงเบาๆน้อยๆเขาเป็นแม่คนแล้วบี
อืม เท้าใครเนี่ย เต็มเสื้อเลย
ไป โอ้เดี๋ยวไปตก
ใครให้ใส่เสื้อขาวมา
เฮ้ยทำไมตกไม่ตุยแล้วอ่ะบี
ขอยแบเข้าปาก ใช่พี่แรดเหมือนมัลติเอ่อเหมือนลูกชิ้น
ไม่เอานะมอมแมมตีแม่ไม่ได้นะ
แต่ว่าลูกชิ้นจะขนฟูมีมีเหมือน
มอมแมม ไม่เอาไม่เอา
มีเชื้อของแมวแพง
เขาบอกแมวสามสีเป็นแมวที่พิเศษ
อืมดูขนติดปาก
เพราะเขาสามารถมีลูกออกมาเป็นสีอะไรก็ได้หมดเลย
ใช่
ป่ะ
สวัสดีนะครับทุกคน
จะไปดูมารีไหม
มารี สวัสดีสวัสดีนะครับทุกคนที่มาดูไลฟ์กันนะครับเอ่อไม่ต้องตกใจนะครับว่านี่คือ
อ้าวหายไปแล้ว
นี่คือเพจร้านของพวกเราเองนะครับ จี อาร์ Zone นะครับผมก็
มีหาย
เดี๋ยวเราใกล้ๆประมาณหกโมงเย็นนะครับจะติดตะกร้าสินค้าพวกเราเพื่อให้ทุกคนได้มาดูสินค้าเราแล้วก็ช้อปปิ้งกดคูปองกันนะครับต้อนรับโปรแปดเดือนแปดแล้วก็วันนี้วันสุดท้ายด้วยซึ่งส่วนลดจะเยอะมากๆนะครับแต่ตอนนี้ยังไม่ติดเพราะว่า อยากเปิดการมองเห็นก่อนนะครับอยากให้ทุกคนเข้ามาดูไลฟ์เราก่อนอย่างน้อยไม่ซื้อไม่ว่ากันมาติดตามมา มาดูไลฟ์มาคุยเล่นนะครับกันได้
มารีจับตัวอะไรไม่รู้
ฮะ
จับตัวอะไรอยู่ไม่รู้
จริงเหรอ
มาเร็ว
โอเค
โอ้จับไปแล้ววีจับแล้ว
เอ้า มารีได้ของเล่นอีกแล้วเหรอ
มาเปิดประตูให้หน่อยวี
ฮะ
มองไม่เห็นอ่ะ
ไม่ได้เอากุญแจมาครับ
เขาย่อกระโดดตะครุบแล้วไม่รู้บินลงไปดู
ไม่เจอถุงมือหลายวันไหนถุงมืออยู่แถวนี้แหละครับถุงมือเมื่อเช้าเจอแล้ว เฮ้ยตรงนี้วันนี้ลมเย็นครับเพราะว่าฝนตก
เมื่อวานพายุมา
ใช่ ตอนนี้ลมเย็นครับแต่ว่า เหมือนเมื่อเช้าน่าจะฝนตกไปแล้วเออใช่เมื่อเช้าฝนตกเพราะว่า เดี๋ยวแป๊บนึงนะ พอดีตากที่พันเข่าไอ้ตัวนี้ดีนะครับ ไม่ได้มาขายนะแต่ว่าแค่บอกเฉยๆว่ามันดี สำหรับคนที่ขาไม่แข็งแรงและชอบออกกำลังกายก็เซฟไว้ จนกว่าขาแข็งแรง
มารีจับตัวอะไรอะเมื่อกี้ จับได้บอ จับได้บอ ดีดูดีดู ดีดู ดีดู
อยู่บ้านนู้นเขาเปิดบ้านอยู่นะ ระวัง
เดี๋ยวเขาจัดการ
สวัสดีสวีดัตนะครับทุกคนอันนี้เพจร้านของเราติดตามด้วยนะฝากติดตามด้วยเพจร้านเรา จี อาร์ โซ เดี๋ยวอนาคตจะมีสินค้าเยอะขึ้น
มีกะเพรา
แต่ตอนนี้มีแค่สามอย่างนะแต่ว่าอนาคตอาจจะมีเยอะกว่านี้กว่านี้ ก็เดี๋ยวรอติดตามนะครับ ตอนนี้มีสินค้าอยู่สามตัวด้วยกันนะครับมี กาแฟดริปนะครับผมเป็นคั่วกลางเป็นเมล็ดกาแฟจากฝางเชียงใหม่ของเรานี่เองนะครับเป็นเมล็ดกาแฟพีเบอรี่ด้วยนะครับผมมาในรูปแบบถุงดริปนะฮะซองละสองร้อยห้าสิบบาท ออกไหมเดี๋ยวแป๊บนึง ซองละสองร้อยห้าสิบบาทนะครับผมด้านในมีกาแฟห้าซองนะครับซองละสิบสองกรัมนะครับใครสนใจหรือว่าชอบกาแฟดริปหรือว่าเป็นคอกาแฟอยู่แล้วอยากลองกาแฟจากเชียงใหม่นะครับอีกหนึ่งที่นะครับนั่นก็คือฝางของเรานี่เองนะครับอยากรู้ว่ารสชาติเป็นยังไง เมล็ดพีเบอรี่รสชาติเป็นยังไงนะครับเป็นอาราบิก้าด้วย ก็สั่งไปทานกันได้เดี๋ยวตอนหกโมงเย็นมีคูปองลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะผมบอกเลยว่าคุ้มกว่านี้ไม่มีแล้วนะครับเดี๋ยวเอากล้องไปฝากเอาไว้กับพี่ฤทธิ์แป๊บหนึ่งเดี๋ยวขอเก็บของ สักครู่นะครับ
เจ้าทำอะไรของเจ้าเมื่อกี้ยูไม่เห็นอ่ะอยู่ดีก็เอาคอพาดต้นไม้แล้วก็เอาตัวกิ้งลงไป
คนดูอยู่นะเขาหันกล้องไปทางอยู่แล้วนะ
หลบก่อน
อ่ะ
อ่ะถ่ายเขาเล่น
จะเก็บของ
โอเคเดี๋ยวเอาตุ๊กตาใส่
อ่ะ
เจอตุ๊กตา
ชุดอยู่บ้านของจริงนะครับพี่ฤทธิ์
ถ่ายมารีดีกว่า ปิ๊งปิ๊ง หนูรู้ว่าพี่ๆอยากดูมารี มีใครหามารีเจอบ้างคะ มีใครหามารีเจอบ้าง จ้า เอ๊ะ ดูสิคะดูเขาทำอะไรก็ไม่รู้ ดูค่ะ แอบดู ถ้ามาใหญ่ ทำ โอ้ กินหญ้า โอ้ มารีกินหญ้า กะเพราใช่ค่ะคุณแม่ปลูกเอาไว้ค่ะ คุณแม่เอาอะไรมาปลูกไว้เต็มไปหมดเลยค่ะแถวนี้ กินอะไร ดูเขาทำสิคะ หนูดูได้ทั้งวันเลยแบบ ทำอะไรก็ไม่รู้ เอ๊ะ เขากินหญ้านะคะแบบหญ้าที่เป็นหญ้าเลยอะค่ะ ยูอันนี้เป็นวิชาชีพอีกแล้วอะ
ไม่ต้องไปตอบ
ไม่ยูยูต้องบล็อกเขาปะ
บล็อกมันเลย ใช่
เนี่ย
บล็อกมันโลด ไอ้พวก ไอ้ พวกมิจฉาชีพ
กดถูกไหมอะ
ไอ้มิจฉาชีพแกทำให้ฉันดูแย่
ดูดูมารีทำดูมารีทำ มาเขาทำให้ทำไม่ได้หรอกมัน โอ้โหระเบิดระเบิด
มาลี
นี่ซักแล้วหรือ
ซักแล้ว หอมมาลองดม
ไม่ไม่ใส่สบู่ไม่มีกลิ่นผ้าไม่ได้ซัก
ก็มันเป็นกลิ่นนี้แหละ มาลีทำอะไร
บีไม่เอาสบู่ที่อาบน้ำซักมันก็ได้
เนี่ยสบู่อาบน้ำแต่ว่าไม่ได้ใส่เยอะ
อ๋อ
ทุกคนดูมาลีเล่นอะไรนะดูวิยุง
ไม่ใช่แมลงวัน
มา โอ
เขามากินหญ้าเพราะเขาอยากคลายขนแน่เลย
้ โอ้ดูดิโอ้
เขาถ่ายให้มุมนี้ เห็นยูกับมาลี อยู่ดีเขาก็ไปเล่นอะไรติดดินกันนะคะสองพ่อลูก
Smelly cat Smelly cat
ทำไมยูร้อง Smelly Cat เป็นเพลงลูกทุ่งอ่ะ
Smelly cat
หวี
เป็น country ไง country
ไม่ใช่ยูทำไมร้องเป็นลูกทุ่ง
ก็ลูกทุ่งก็คือ country ใช่ไหม
ลูกทุ่งเป็นของไทยแลนด์ไม่ใช่คันทรี
อืมกัน คล้ายกัน Smelly smell ดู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 หน้ามันเอาไปขูดงับด้วยงับด้วย คันหน้าดิ ใช่ไหมเจ้า smell ดูเอาหน้าไปถูกับพื้นแล้ว มันเขี้ยวเกาหูนะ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 
อย่าทำน้องแรง
ดูดิ
ทำพัน
ทุกคนครับดูนะครับสวัสดีนะครับทุกคนที่แวะมาดูพวกเราเล่นกับแมวนะครับอย่าลืมติดตามเพจ เจ โซ Official ของพวกเราด้วยนะครับผม
โอ้โหหล่อมาก
ตอนนี้ยังไม่ได้ติดตะกร้าสินค้าเพราะว่าเดี๋ยวรอ
โอ้ยูยูมันจะกัดอยู่แล้ว
รอพี่ๆน้องๆเข้ามาดูไลฟ์ก่อนนะครับเดี๋ยวตอนหกโมงเย็นจะมีตะกร้าสินค้า
ยูมีมดส้มอยู่ตรงนั้นระวังกัดน้องนะ
เออ ตะกร้าสินค้า
บีทำไหมไม่ได้
ตะกร้าสินค้าร้านของพวกเรานะครับก็ตอนนี้เข้าไปดูสินค้าก่อนกันได้นะครับสนใจตัวไหนสอบถามกันได้นะครับมีกาแฟชาที่ช่วยเรื่องการขับถ่ายชาที่ เกี่ยวกับคนที่มีปัญหาเรื่องน้ำตาลหรือว่า ชอบกินหวานมากๆแล้วอยากจะลด น้ำตาล
มันช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดให้นะ
ใช่ ก็สามารถเข้าไปดูกันได้นะครับชาขาวชาเขียวกาแฟดริป อยู่ดูดิดูดิยูมันเอาหน้าไปกิ่งไม้มันคันหน้า
นี่ก็เกาให้น้องหน่อยสิคะ
น้องหมันเคี้ยวหน้าดิ โอ้เป็นแมวมันก็คันหน้าเป็นนั่นเนี่ย
อะไรกันเนี่ยพ่อลูก
ดูดิ จิ้วจิ้วจิ้วโอ้ตีนพัง
อืม
จิ้ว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 
ดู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 เขาเล่นกัน
เนี่ย ทุกคนดู
พี่เขาบอกเสียงเบามาก
ไม่ได้ติดไมค์ครับทุกคน
ไม่ได้ติดไมค์ค่ะแล้วก็อยู่ outdoor นะคะ ก็อาจจะเสียงเบาเล็กน้อยนะคะ เล็กน้อยถึงปานกลางเอ๊ะอันนี้มันไว้ทำอะไรไอ้ยืดยืดเนี่ยพี่
ใส่ได้ไหม
ไว้รูดเหรอใส่เสร็จแล้ว
มันเอาไปเก็บ
ใช่หมายถึงว่าไอ้รูดรูดนี้เอาไว้ทำอะไร
เอาไว้ปิดล็อก
ล็อกไง
อันนี้
อ๋อเนี่ยเหรอ ใช่ไหม
โอ้ทำได้ละ
เก่งไหม
จริง
ขอรางวัล
นี่สิบห้าบาท
ห้าบาทบอก มาลีทำตัวน่ารักนะพี่ๆดูอยู่ เข้าใจไหมโอ้โหโอ้โหโชว์โชว์
อุ้ยรถมา รถมานะครับปี
น้องอ้วนจังค่ะ
แม่เบ๊บเบ๊บเบ๊บอ๋อไป
เอาไปนู่น บ้านในที่ปลูกไผ่ที่ที่ไผ่ที่แม่อะไรนะที่แมวกินไหมคะเห็นคนเลี้ยงแมว เอ่อไออะไรนะคะต้นอะไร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 นะชื่อต้นอะไรนะอยู่
อืม
อะไรนะ
ไม่รู้อะครับ
ต้นอะไรนะ ไอที่เขาก่อนน้องดาวเอามาให้อ่ะค่ะพี่อิวสั่งมาแล้วน้องดาวก็ปลูกให้ค่ะ มันชื่อ อะไรนะคะ อะไรอะไรนะจำไม่ได้เลยก่อน เออเคยซื้อมาค่ะมันเป็นข้าวแล้วก็เป็นยอดข้าวมันใช่ไหมคะ
ดูดิเอาเท้าหนีเลย นี่ต้นกะเพราเหรอ
ใช่กะเพราค่ะบี มารีกินอะไรบีดูดิดูดิดูดิ
เคี้ยวใบกะเพราเคี้ยวกิ่งไม้ มัดมือมารีแล้วนะ
บีอย่าแกล้งน้องแบบนั้นเดี๋ยวเขาเจ็บนะบีเวลาเขากระชากเขาเป็นเขาเป็นแมวนะ
มารีเจอพลังเถาวัลย์แล้วนะ เล่นเยอะๆจะได้หลับไวๆ อืมกลิ่นกะเพราหึงเลย
เล่นกัน
ทุกคนฝากดูสินค้าของพวกเราด้วยนะฮะเดี๋ยวหกโมงเย็นคูปองลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะมาเห็นพี่บอกว่า ต้องกดให้ทันนะใช้วิทยายุทธในการกด
ไผ่เงินเหรอคะไผ่เงินไม่ใช่ค่ะหนูเคยซื้ออะไรอะไอยอดยอดข้าวอะไรนะยู
โอ้ ขอเล่นหน่อย
ยูอะไรนะที่ตอนนั้นเราปลูกให้มาลีที่
กัญชา
ไม่ใช่ที่เอาไว้ให้เขาเล็มมายอดข้าวอะไรที่เป็นซี่ๆอ่ะ
เออจำไม่ได้แล้วอ่ะต้นอะไรสักอย่าง
เขาบอกให้ไผ่หวานของแมว
เฮ้ย
เขามีขายเป็นกระถาง เหมือนเคยซื้อมาอยู่นะคะ
อืม เกาหน้าให้นี่
เขาไม่กินนะคะเขาชอบมากินหญ้า เนี่ยเขาชอบมาเล็มปลายหญ้ากันนะคะ ดูดิยูเขากัดกินจริงจังเลยนั่นน่ะ
นั่นดิ
มันมีกลิ่นแน่เลยเขาหอมแน่เลย
เออ โอ้โหมารีกินกะเพราเอาหมูสับไหม
<laughs>
มาเรียหมูสับด้วยไหม
มารีเอาหนูสับ มีดูดิกินหญ้าข้างๆนั่นน่ะ
นี่
กินอย่างจริงจัง
มารีอะกะเพราไปกินกะเพรา เอาไปทำกะเพราหมูหนูสับ ดูดิแตะพุงไม่ได้นะดูดิเอาเท้าเขี่ยออก
<laughs> ก็ไปทำเขาทำไม
ดูดิ ดูดิเอฟ
เขาบอกว่ามันมันเป็นที่ต้องห้าม
ดู นี่ ทุกคนครับวันนี้โปรแปดเดือนแปดวันสุดท้ายแล้วนะครับทุกคนห้ามพลาดกันนะ
มีเอาใบกะเพราให้เขาดีๆดิ เอาที่เป็นใบดีๆให้เขากินบีบีเจ็บไหมเจ็บไหม
อ้า
เจ็บแล้วใช่ไหม
นี่
เจ็บแล้วใช่ไหม
เจ็บไหมอ่ะถ้าเท้าไม่ค่อยเจ็บมือ
เดี๋ยวจะ เดี๋ยวเดี๋ยวฉีดยา ก็ไปฉีดยานะบี บี
แกล้งมาลี
อยากทำแบบนั้น พี่ๆเขาดูอยู่นะ
ไปแล้ว รถมา รถกระบะมา
ไม่หลบหรอก
ไม่ต้อง เฮ้ย เฮ้ เพื่อ
เขาเป็นอะไรของเขาอ่ะ
คึกไง คึกฤทธิ์คึกฤทธิ์เรียกคึกฤทธิ์
บีหน้าหน้าบูบี้หมดแล้ว
วันนี้สนุกเหรอทำไมตา โอ้จะหักแล้วมารี
สู้กับต้นไม้ บีก็อย่าทำสิ
มารีฝนตกแล้ว
แม่เพิ่งเอามาปากมันยังไม่แข็งอย่าทำ
อ้าว แต่มันซึมลงไปในถนนแล้วนะ
ใช่แม่แม่แม่ปลูกไง เอามาขุดดินแล้วก็เอามาจุ่มไง
โอ้โหแต่จะตายแล้วนะ
จะตายละ เจ้าแมวนี่ล้มต้นไม้ แต่มารีเคยล้มหลายต้นแล้วเนาะ ดูดูเอาหู
ทำไงเดี๋ยวไปเอาเก้าอี้ไปพุ่งไง
เมื่อยค่ะพี่กรณ์เขานั่งยองไม่ค่อยได้นานนะคะเขาเมื่อย
เวียนหัวเลยนะเลือดไม่เดินอ้า
ได้ยินเสียงพี่ก๊อตกรีดร้องไหมคะ ย่าแมวอ๋อย่าแมวเคยเคยซื้อมาให้น้องอยู่นะคะ ซนนิดหน่อยค่ะ ใจขวบหนึ่งแล้วค่ะ มานี่เร็ว Smelly Cat มานี่เร็ว มานี่เร็วอิ่มหรือยัง อิ่มหรือยัง มานี่เร็ว มานี่เร็วอิ่มยัง
มาอยู่นั่งแน่เมื่อกี้เขาหน้ามืดเลย
เขานั่งตั้งแต่เด็กเขาฝึกพ่อให้ฝึก
ฝึกเพื่ออะไร
ตอนนี้พ่อบอกว่าให้เปลี่ยน ก็มันเป็นยืดเส้นด้วยแต่จริงๆนั่งกลายเป็นว่านั่งเยอะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มีบ้างน้องหมดเลยน้องไม่ได้เกิดละ อ่ะซูมออกให้ชี้อ่ะ นี่นะคะมีคน ดูซิว่าจะเก้าอี้หักไหม ให้ถ่ายพี่กรณ์ไม่ได้นั่งพื้นนะคะพี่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 ดูเก้าอี้พี่กรณ์ อ่า
มาริมนี่ สนุกไหมเนี่ย ขอเล่นด้วยดิขอจับมือหน่อย มารีขอจับมือโอ้ พอดีผมเอามือไปแหย่เล็บมันดูดิทุกคน
อาบีจะไปแย่ทำไมเดี๋ยวมันเป็นรอยเป็นแผลอีกนะ บี
สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับผมฝากติดตามนะฮะที่เพจของพวกเรานะฮะ จี อาร์ Store Official นะครับมีสินค้าหลายตัวด้วยกันมีสามตัว นะครับแล้วเดี๋ยวตอนหกโมงเย็นจะมีคูปองลดพิเศษมากๆนะครับตั้งแต่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไปจนถึง สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับคือเยอะมากๆแต่ต้องรีบกดกันนะครับวันนี้แปดเดือนแปดสุดท้ายแล้วไหนๆก็มาดูไลฟ์พวกเราแล้วก็ฝากติดตามร้านของพวกเราด้วย
บีทำไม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 พ่อค้าหล่อจัง
ขอบคุณมากครับฝากติดตามร้านของพวกเราด้วยแล้วก็สินค้าของเราเป็นสินค้า
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
สาย healthy นะครับผมก็ ใครสนใจตัวไหนสามารถคอมเมนต์เข้ามาถามได้มีกาแฟ ชาริชี่กล่องสีชมพูที่ช่วยในเรื่องการขับถ่ายนะครับถ้าใครมีปัญหาเรื่องการขับถ่ายแนะนำตัวนี้ส่วนใครที่ชอบกินหวานแล้วมีปัญหาเรื่องน้ำตาลในเลือดนะครับแนะนำตัวชาขาวมันจะควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดนะครับทำให้ร่างกายของคุณสุขภาพดียิ่งขึ้นนะครับกินเป็นประจำนะอันนี้ย้ำว่าเป็นกินเป็นประจำทุกตัวต้องกินเป็นประจำแต่ส่วนใครที่เป็นคอกาแฟก็กดรูหน้าเลยครับอยากให้ลองจริงเป็นกาแฟดริปคั่วกลางนะครับผมใช่ไหมมารีใช่ไหมดูดิ
ฝนตก ตาเหลือกหมดแล้ว
จะเหลือกเหรอชอบให้เกาคางเหรอปวดขาจังวันนี้ไปวิ่งเลยดูดิมอมแมม
โอ้ยทำไมอยู่ปล่อยให้น้องข่วนกันอย่างนั้นน่ะ
ก็มอมแมมมันชอบโกะไอ้มารีไม่เอามารีมารีไปแล้ว
พี่เดี๋ยวเขาตกน้ำ
นั่นดิ
มานี่มาลีตรงนั้นมีน้ำนะ ถ้าตกน้ำเน่าไม่อุ้มเลยนะต้องเอากระชอนตักขึ้นมายูเห็นไหมว่าต้นไม้เขาเพิ่งปลูกอยู่เหยียบอ่ะ
มานี่นมกะเพราอ่ะ
กินกะเพราพอแล้วไม่ต้องไปไกลอยู่ถาโชว์ตุ๊ดตูดให้พี่ๆดู
มาลีหันมามาลีหันหน้ามา
คันหูอยู่คันหูเพราะว่าใบไม้ทิ่มเข้าไปในหู
ดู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 หันตูดมา
ดูดูดู ตีตูดตีตูดตีตูดไม่ใช่ตรงนั้นต้องข้างบนตุ๊ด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 อุ้ยอุ้ยอุ้ยตีเท้าพี่ก๊อตตีเท้าพี่ก๊อตอุ้ยตีมาลีปล่อย
อ่าอ่าอ่า อ้า ว ช่วยด้วยช่วยด้วย
มาลี มาลีปล่อยโอ้ยมาลีเคาะพี่ก๊อต
อันเนี้ย
พี่ก๊อตอย่าแย่น้องเดี๋ยวน้องติดชอบข่วนนะพี่ก๊อต
ฮะ
อย่าสอนให้เขาข่วนคน
มันกำลัง energy กำลังมานี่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 เอากะเพราตีหัวเลยนี่
<coughs> มีคนบอกพี่ป่าหล่อจังหางดีหางยาวดี
ฝนฝนจะตกเลยอากาศ
วันนี้หนูรับบทเป็นคนถ่ายทอดสดนะคะเดี๋ยวซูมพี่ป่าให้
พี่ป่าหาวแล้วง่วงแล้วนะถึงเวลานอนแล้วทุกคนเดี๋ยวจะไปนอนแล้วนะ
อุ้ยพี่ป่าหล่อมากเลยมุมนี้หล่อมากเลย
ใช่ ทุกคนเดี๋ยวอีกเอ่อประมาณแป๊บหนึ่งจะไปนอนแล้วนะครับง่วงนอนละ
พี่ป่า <laughs> พี่กรณ์
วันนี้ตื่นเช้ามากวันนี้ตื่นตีสี่สี่สิบห้า
พี่เหนือ พี่อะไรอีกพี่นนท์พี่ชื่ออะไรนะชื่ออะไรนะคู่เวรนะชื่ออะไรนะชื่ออะไรนะ
วายุ
อ๋อวายุ ชื่ออะไรอีก
จำไม่ได้แล้วอีกตัวหนึ่งลืม
อ๋อชื่อสกาย
เออ
แล้วก็ชื่ออะไรอีก ในน้องใหม่ชื่ออะไร
ชื่ออะไรนะจำไม่ได้
ไม่มีชื่อเหรอ
มีแต่จำไม่ได้นานแล้วอะ มาลี
ก็ไม่นานขนาดนั้น
มาลีเร็ว มาลี
มีใครเคยดูพี่ก๊อตเล่นน้องใหม่บ้างคะ
มีดูหมดแหละถ้าตามมาแต่เด็ก
พี่ก๊อตชื่ออะไรคะในน้องใหม่ เขาจำชื่อตัวละครเขาได้หมด
ยูฝนตกแล้วครับ ใช่ปะ
ใช่ เขาจำชื่อในตัวละครเขาได้หมดนะ
เหรอมีอะไรบ้าง
ก็เล่นไม่กี่เรื่อง <laughs> ไม่จำไม่ได้ได้ไงล่ะ
เหมือนฝนตกนะเนี่ยแต่มันปอยมากๆไม่รู้สึกเท่าไหร่
พี่เขาบอกดูค่ะชื่ออะไรคะ
ยูไม่ได้ถ่ายติดเขาเหรอ
ไม่ติด
เอ้า
ถ่ายมาลี
ถ่ายคนด้วยสิ
อ่ะถ่ายคนโอเคเขาชอบออกกล้องทำไมไม่ไปเล่นละคร
ก็เดี๋ยวมันไม่มีคนดู
อ๋อ
เขานึกว่ามาขายแมว
ขายแมวอะไร ก็มาลีมันน่ารักอ่ะ ชื่อยู
อ๋อ
ยูชื่อยูเหรอ
ยูโฟ
ยูชื่อยูเหรอ
เออใช่
อ๋อ
ยูโฟนะ
โดนมุงกัดเออแมลงกัดแล้วบี ช่วยน้องหน่อย
เดี๋ยวโดนมดกัดปากนะมาลี
เขาโดนกัดแล้วเมื่อกี้ ดิ้นเลย นี่นี่นี่จะจัดการละจะจัด
เดี๋ยวดูดูกิ่งไม้เกี่ยวคอ ยูฝนตกแล้วอ่ะ
ก็จะต้องเตรียมตัวเข้าบ้าน
ไป เข้าข้างในกันดีกว่าครับ
ดูมาลีเขาเตรียมชาร์จอะไรสักอย่างมีดู เตรียมชาร์จอะไรสักอย่างมีดู นะ ดูนะ
โอ้โหไปแล้วไปเข้าบ้านกัน
โอ้
ผี
โอเคเมลีเข้าบ้าน เมลีเข้าบ้านอยู่อุ้มเข้ามา
ไปเข้าไปเรียกกระจาน
เอามายัง
มันไม่มา
อ๋อโอเค
ไปเขย่าจานไปเดี๋ยวไป
ไม่เขย่าแล้วให้เขาอยู่ไปเถอะเดี๋ยวก็มา
ปิดประตู
เจ้าตัวนี้เขาขี้กลัวจะตาย
ฝนตก
เดี๋ยวนี้มาลีขี้กลัวละ ผ่านประสบการณ์ชีวิตเยอะกลายเป็นเด็กขี้กลัวละ
มิวนิกเหรอครับหรือยูนิค
ยู
มิวนิก
ยูชื่อยูนิคเหรอ
ไม่ใช่มิวนิกเขาถามว่ามิวนิก
อ๋อ
มิวนิกอยู่กทมครับ อันนี้จะมี น้องๆหลายตัวมากที่เผื่อใครไม่รู้จัก มีพี่แรดนะครับ อันนี้เป็นแมวแห่ง เชียงใหม่ มอมแมม
พี่ พี่หงายรอละไป
นี่ครับ มอมแมมเมื่อกี้ข่วนกันนี่
ไปไปเหรอ โดนตอนไหนอ่ะ
ตากุ้ง
เอ้า เขาชอบข่วนพี่ก๊อตนะนะ
โอ้โห
ข่วนแล้วก็อ้อนข่วนแล้วก็อ้อน
ดูดิ
เป็น toxic relationship หรือเปล่า
ดูดิ ดูดิ
หามอมแมม
ดูดิ
ยูต้องการเขาแล้วยูทำร้ายเขาทำไม
อืม
อืม
ฮะ
เดี๋ยวเขาตบยุงให้ เบื่อแล้ว ไปเข้าบ้านก็ได้ปะ
ฮะ
เข้าบ้านก็ได้
ไป
ล้างให้
เข้าไปขายของกันต่อ
ให้บีให้บีล้างมือก่อน
ยูเอาของไปตั้งนะเดี๋ยวเขาเก็บ
อะไร
ตอนนี้เข้ามาในบ้านแล้วดูดิ
บีอยากรู้ว่ามอมแมมได้กินข้าวหรือยัง
กินแล้ว
กินแล้วใช่ไหม
ใช่
ทำไมเหมือนเรียกไปตรงข้าวตลอด
เข้าบ้านเลย ไปเซตมุมครับไป
สักครู่นะคะ โอ้ยแมงมุมยักษ์อยู่ในห้องยู อ๋ออยู่ข้างนอก เห็นไหม ไม่เห็นหรอ พี่พี่คะหนูจะให้ดูแมงมุมยักษ์ ตอนนั้นพี่ก๊อตกรีดตัวนี้แหละเนี่ย เนี่ย แล้วแล้วก็หนูก็ไล่ให้หนูก็ต้อง วิ่งไปตีให้ ใหญ่มากนะคะเนี่ย เนี่ยค่ะแมงมุมยักษ์มาลีมานี่แมงมุมยักษ์มานี่ มานี่มานี่ โอ้มีคนแห่กันแล้ว ติดตะกร้าก็ได้โปรวันสุดท้ายแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวกำลังจะไป ตั้งแล้วก็ติดตะกร้านะคะกำลังกลับเข้าบ้านอยู่ค่ะ